กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยครับผม อยู่กับผมช่อง เอส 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 ซี เอ็น ผม วันนี้ผมจะมารีวิว Brownจักรพรรดิร็อกตัวใหม่ประจำเดือนมีนาคม ความจริงผมว่าผมจะไม่เอาแล้วนะ ผมก็เลยเคยสุ่มเล่นๆสักนิดหน่อย แล้วก็สุดท้ายออกมา ก็เลยโอเค มารีวิวสักหน่อยแล้วกัน Brownจักรพรรดิร็อก ธาตุแสงประจำเดือนมีนาคม หรือที่ผมเรียกว่า Brownร็อกแสง เป็นสายไหวพริบครับผม แร่ธาตุเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ระยะยืนนะครับ อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ ถือว่าโอเคมากๆ ยืนไกลในระดับหนึ่ง พลังโจมตีเริ่มต้นนะครับ ในเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน เอช พี อยู่ที่ สามจุดสาม ล้าน ในเวลนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้จะใช้ได้ผม ใส่เกียร์ที่มี เลือดอยู่ชิ้นหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้ว แต่ถ้าแม็ก ตีจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ล้านผม กับเลือดอยู่ที่ หกจุดสอง ล้าน ถือว่าถึกมาก ถือว่าถึกมาก เรามาดู skill ที่หนึ่งผม skill ที่หนึ่ง Death Metal เป็น skill damage ยกเลิกภาวะอมตะ หรือทักษะอมตะของศัตรู ยกเลิกผล buff ของศัตรู หก วิ หยุดยั้งการยกเลิกผล buff ด้านลบ หก วิครับ กับ damage สามสิบ เท่า skill นี้ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยครับ ไอการหยุดยั้งผล buff ด้านลบนี่คือหยุดยั้ง จะเป็นการหยุดหยุดยั้งผล buff ที่ว่าจะไม่ติด ผล buff ด้านลบเลยคือพวกจะเป็นลดหลบลดต้าน อะไรประมาณเนี้ยครับ ผมนึกได้อยู่สองอย่าง ซึ่งมันสามารถเอามาแก้พวก โคนี่นักเรียนดุริยางค์กับ ไอ้เจสแสงได้ ผมว่าแก้ได้ในระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้แก้ร้อยเปอร์เซ็นต์แค่แก้ว่าในระดับหนึ่งทำให้แบบ ตัวเขาไม่ได้ถึกมาก เนี่ย คนนี้นักเรียนจะเป็น skill ที่สอง ดุริยางค์ก็ skill ที่สอง แล้วจะเจสแสงเป็น skill ที่สองนี่ผมยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบต่อเนื่องเจ็ดวิ ถือว่าโอเค skill ที่สองโยกหัว มี buff อยู่สองอย่างคือ เพิ่มใช้ทักษะกับเพิ่มหลบทักษะ เป็น buff ที่ถือว่าโอเคครับ ความสามารถพิเศษ ต่อต้านลำนำ ก็ต่อต้านลำนำครับ แค่ไหนไม่มีอะไรนี่ถือว่าดี อย่างที่สองก็ตัดไล่ครับ ไม่มีอะไรมาก ไปลองในด่านกันครับ stage หลัก จะมาดูความแรงของมันกัน เออผมลืมบอกไปว่า skill ที่หนึ่งของ Brown ล็อกแสง skill แรกก็กว้างสามร้อยหกสิบจุดกับ cooldown แปดวิ skill ที่สอง buff ก็กว้างสามร้อยกับ cooldown อยู่ที่เก้าวินะครับเมื่อกี้ลืมบอก อ่ะนี่ครับผมจะลองปล่อยแค่ตัวเดียวพอนะครับ skill ที่อืม skill ที่หนึ่งครับถือว่าตีบอส ก็แรงนิดนึง ครับเรามาดูครับ นี่ครับ buff โยกหัว ผมว่าตัวนี้ดีไซน์ออกมาเท่แล้วก็ skill ทุกอย่างมันเท่เลยนะ โอเค แค่ประมาณนี้ก็พอ รอบนี้เอาไปลองใน พี วี พี ดีกว่าฮะ ผมจะ พี วี พี ใน ลีกเพชรหนึ่ง เพิ่งรีนะครับเพิ่งรีเมื่อคืนนี้เลย โอเคทีมนี้ถือว่า อู้โหดใช้ได้ ตัดไล่ห้าตัว ป่วนสองรีหนึ่ง กอบอีก ดาวิชี่ โอเค พี่พี่อาจจะเงียบหน่อยก็นิดหนึ่งนะครับ ตั้งใจครับ skill ถือว่าข้าม ข้ามหลังนะครับข้ามหลังในระดับสอง ถือว่าไกล อยู่ ครับไกลอยู่ ผมจะลองแบบ no item ดูนะครับ นี่ครับดูครับดันออกมาได้แล้ว โอเคครับ ชนะได้ครับโอเค ถือว่าทีมนี้ไม่ตึงเท่าไหร่ ถือว่าชนะง่ายครับ ตั้งแต่ผมได้บาวล็อกแสงมา ผมก็ ทีมผมก็โอเคขึ้นอย่างมากเลยครับ อ่ะ เราจะมาลองกับทีมนี้ มีตัวป่วนสองตัว มีดัตแทง สัตว์เล่หนึ่งสองสามสี่ตัวครับผมห้าตัว ข้ามหนึ่งตัว อีเจสเป็น damage อีกหนึ่งตัว ห้ามลืมปล่อย เมื่อกี้ปล่อยไม่ได้ ดูครับมาข้ามไกล ถือว่าข้ามไกลมาก มาตรงนี้ฮะ ตรงที่ไอไอซ็อกกี้ยืนอยู่ ข้ามมาตรงเจสเลยครับ อุ้ยทีมเขามีเกียร์ตีสองฮิตนะ โอเค ถือว่าชนะง่ายครับ ไม่ตึงมือ ตั้งแต่ผมได้บาวส์ล็อกแสงมา ทีมส่วนใหญ่ก็มาไม่ค่อยตึงแล้ว แต่จะมีทีมที่มีเกียร์หนักๆครับ อันนั้นนี่ อันนั้นก็ไม่ไหวจริงๆครับ อันนั้นเขาแม่งเกินนะ เกิน ไม่ไหว ทีมนี้มีตัวบิน โอเคลองครับ โบบินฮะ นี่ครับ ลองเลย โอเค ถือว่าสู้ได้ครับ เฮ้ย หรือเปล่านะ โดนพัด ฆ่าตัวบินหน่อย เซรีมากรุ อุ้ย เซรีตายหมด โอเค ผลักออกไป ผลักออกไป ได้ดี ผลักอีก สวยงาม โอเค ชนะ โอ้โห ทีมนี้ อ้าย มีชินจังกับฮิมาวาริ ทีมผมเป็นอะไรไม่รู้ครับ เพราะทางที่จะแพ้ชินจังครับ แพ้ แพ้ชินจังมาหลายรอบมาก ตอนคืนวันเสาร์ครับ แพ้สามรอบติด หัวร้อนมาก หัวร้อนมาก ขึ้นมาร์ทสองไม่ทัน แพ้สามรอบ นิดเดียวเอง ก็เลยโอเค ไม่เป็นไร ครั้งหน้าเอา เอากันใหม่ มีทนายครับผม ทีมนี้ โทวะถือว่าถึกถึกมาก เดินโดนเพิ่มแร่รัวๆครับ เพิ่มแร่สามตัว โทวะชินจังฮิมาวาริ เพิ่มแร่พันหน่วย สามตัว โอเค มา พี วี รอบสุดท้าย ใช่ครับรอบสุดท้าย โหทีมนี้ก็โหดใช้ได้ครับ อยากทดสอบความแข็งแกร่งเราก็ต้อง ลองกับทีมโหดๆนี่แหละครับ ถึงจะเห็นประสิทธิภาพสูงสุด เมื่อตัวมันมันสามารถวันวันช็อตธาตุมืดได้เลยนะ โอ้ยทีมนี้ ทีมนี้ถือว่าตึงมากครับต้องใช้ไอเทม โอ้ทีมนี้น่าจะเกียร์ดีน่าจะเกียร์ดีมากครับ โดน ขี่แอลอีก ว้าแพ้ ว้าไม่ไหว <laughs> ว้าไม่ไหวทีมนี้ เกียร์น่าจะแน่นแน่นมากครับโอเคแพ้ <laughs> มอบครับ ทีมนี้นี่มอบครับ โอ้โหทีมนี้แน่นมาก แน่นแน่นทุกคนครับแน่นทุกตัว โอเคครับสำหรับการรีวิว Brownจักรพรรดิ ร็อกหรือ Brownร็อกแสงของผมมีเพียงเท่านี้นะครับ ผมว่าตัวนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ ผมให้ tier อยู่ที่ S บวก เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วครับมีเพียงเท่านี้นะครับมาทดสอบและรีวิว Brownร็อกแสงให้ทุกคนได้ดูกันครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ